สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระ ความรู้ดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะที่คนก็พูดกันถึงเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะก็บ้านเราก็มีเหมือนกันนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะโรงเรียนผู้สูงอายุคืออะไร สอนใครสอนเรื่องอะไรนะคะวันนี้ค่ะก่อนก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุให้ฟังกันนะคะเพราะเห็นว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางรัฐบาลเขาจัดให้กับผู้สูงอายุนะคะก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนนะคะความเป็นมาเป็นไปของโรงเรียนผู้สูงอายุมาจากไหนนะคะ โรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยค่ะเขาจัดตั้งโดยกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการส่งเสริมในการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้สูงวัยนะคะก็จะมีในส่วนของการจัดการศึกษาการพัฒนาทักษะเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ กิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยค่ะก็จะเป็น กิจกรรมที่คัดเลือกมานะคะเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุสนใจนะคะหรือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตในบั้นปลายนะคะอาจจะช่วยในการเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะนะคะ ซึ่งวิทยากรที่มาสอนเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นวิทยากรจาก พื้นที่ใกล้เคียงนะคะหรือเป็นผู้สูงอายุด้วยกันที่มีศักยภาพมีประสบการณ์มีคุณสมบัติมี ภูมิปัญญาต่างๆนะคะที่มาแบ่งปันกันนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุหลายแห่งค่ะก็จัดตั้งขึ้นโดยใช้อาคารเก่าของโรงเรียนนะคะที่อาจจะแบบโรงเรียนที่เลิกกิจการไปแล้วนะคะหรือบางแห่งนะคะเขาก็จัดตั้งอยู่ในชมรมผู้สูงอายุนะคะภายในตัวเมืองนะคะหรือบางที่ จัดภายในวัดก็มีนะคะ แล้วก็สถานที่ที่จัดเป็นโรงเรียนนะคะอันนี้ก็หลากหลายแล้วแต่เลยนะคะว่า ในหมู่บ้านหรือในชุมชนไหนจะคัดเลือกสถานที่ไหนที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุที่เดินทางสะดวกนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมกันนะคะ คือโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยก็เขาเรียกว่าเป็น เหมือนกับเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่ เรามองว่า เพื่อในการผ่อนคลายนะคะหรือช่วยรับมือในกรณีที่จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็จะได้ไม่เป็นภาระของสังคมนะคะปัจจุบันค่ะเขามีการจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยมากกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ เขาเริ่มตั้งมานานแล้วแล้วก็หลังจากที่พอทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นโครงการทดลองแล้วเนี่ยก็ได้รับความชื่นชมจากผู้สูงอายุที่เข้าร่วมกิจกรรมว่าเข้าไปแล้วมีประโยชน์นะนอกจากทำให้มีความสุขแล้วก็ยังได้รับความรู้ได้รับทักษะความรู้ต่างๆนะคะพอจากตรงนี้ค่ะเขาก็เริ่มขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าประโยชน์ที่ผู้สูงอายุจะได้รับนะคะจากการที่เขาเข้าไปในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือประโยชน์ทางด้านสุขภาพร่างกายค่ะก็คือ จะทำให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นมีความกระฉับกระเฉงขึ้นเพราะว่าในกิจกรรมนั้นนะคะก็จะมีการออกกำลังกายให้กับผู้สูงอายุนะคะอันนี้ก็ผู้สูงอายุก็จะมีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายเพราะบางทีค่ะอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่มีแรงบันดาลใจนะคะที่จะออกกำลังกายทีนี้มาอยู่กับเพื่อนๆนะคะในโรงเรียนก็จะ มีช่วงชั่วโมงในการออกกำลังกายก็ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยกระฉับกระเฉงนะคะ ลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยนะคะลดการพึ่งพาคนอื่นแล้วก็อายุยืนขึ้นด้วยนะคะ ทางด้านร่างกายแล้วมาทางด้านจิตใจค่ะทางด้านจิตใจแน่นอนค่ะเราเจอเพื่อนเยอะๆนะคะก็ทำให้เราไม่เหงานะคะกระชุ่มกระชวยขึ้นนะคะสดชื่นนะคะแล้วก็เริ่มเห็นความสามารถของตัวเองนะคะมีมุมมองเชิงบวกนะคะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ ทางด้านสังคมค่ะก็มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นนะคะมีเพื่อนวัยเดียวกันนะคะแล้วก็เกิดการยอมรับในฐานะสมาชิกของกลุ่มนะคะ ประโยชน์ทางด้าน ปัญญาก็มีนะคะก็คือว่าได้รับทักษะความรู้เพิ่มขึ้นเพราะเขาจะมีสอนเทคนิคการทำอาชีพต่างๆที่เป็นอาชีพเสริมหรือการทำงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทางด้านเศรษฐกิจค่ะอันนี้ก็แน่นอนค่ะจากกิจกรรมก็สามารถที่จะช่วยสร้างอาชีพได้นะคะสามารถเอาไปประกอบเป็นอาชีพสร้างรายได้นะคะเก็บเงินเก็บทองมาใช้นะคะในยามเกษียณได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูชื่อหลักสูตรกันนะคะหลักสูตรที่ใช้ในการเรียนของโรงเรียนนี้นะคะก็เขาจะเรียกว่าเป็นหลักสูตรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะก็จะมี3กลุ่มวิชาด้วยกันนะคะกลุ่มวิชาแรกก็คือวิชาชีวิตนะคะ วิชาชีวิตหมายถึงการให้ความรู้ทักษะที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงอายุในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ2วิชาชีพก็คือนำความรู้นะคะที่ได้เนี่ยไปส่งเสริมการประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็กลุ่มวิชาการค่ะก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องประโยชน์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นข้อกฎหมายหรือการทำธุรกรรมทางการเงินอย่างเงี้ยนะคะ จำนวนชั่วโมงในการเรียนรู้นะคะก็ระยะเวลาเรียนค่ะเขาก็จะแบ่งออกเป็น3เดือนนะคะแล้วก็เรียนทุกสัปดาห์นะคะสัปดาห์ละวันนะคะวันละ4ชั่วโมงนะคะก็ไม่ต้องมาโรงเรียนทุกวันเหมือนเด็กๆนะคะก็อาทิตย์หนึ่งก็นัดเจอกันทีหนึ่งนะคะก็มาเรียนกัน4ชั่วโมงนะคะหลักสูตรตลอดเนี่ยก็ประมาณ48ชั่วโมงนะคะก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ ทีนี้จำนวนผู้เรียนค่ะเขาก็บอกว่าจำนวนผู้เรียนเนี่ยก็ไม่ควรเกินห้องละ25คนไม่ว่าจะแออัดเกินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าในแต่ละหมวดวิชาที่เมื่อกี้บอกไปเนี่ย ในแต่ละหมวดวิชาเขาสอนอะไรบ้างนะคะอย่างหมวดวิชาชีวิตเนี่ยนะคะเขาก็จะมีสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวของผู้สูงอายุนะคะทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสุขภาพนะคะให้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจร่างกายสังคมนะคะแล้วก็ให้รู้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะการพูดการฟังการคิดรวมถึงการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็มีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของอาหารโภชนาการอันนี้สำคัญนะคะอันนี้น่าสนใจมากก็คือว่าให้รู้ว่าโภชนาการที่ดีคุณลักษณะของโภชนาการที่ดีคืออะไรแล้วก็อาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุคืออะไรอาหารไหนที่ผู้สูงอายุควรจะบริโภคบ่อยๆอาหารไหนที่ผู้สูงอายุควรจะหลีกเลี่ยงนะคะหรือว่านำอาหารพื้นบ้านที่มีผลดีต่อโภชนาการเนี่ยมาสอนผู้สูงอายุทำก็มีนะคะ ส่วนการออกกำลังกายค่ะแล้วก็เน้นการออกกำลังกายด้วยตัวเองนะคะก็คือว่ามองว่า สอนการออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับผู้สูงอายุเป็นยังไงต้องไม่หักโหมเกินไปออกกำลังกายท่าไหนที่เหมาะสมท่าไหนที่ไม่เหมาะสมแล้วก็เน้นให้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะนำท่าออกกำลังกายต่างๆเนี่ยค่ะกลับไปออกกำลังกายเองที่บ้านนะคะอันนี้ก็จะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสที่จะออกกำลังกายได้ทุกวันนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะคะแต่นี้ก็จะมีการสอนการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ของผู้สูงวัยคือบางทีค่ะเวลาที่เราสูงอายุเราก็ไม่ได้ดูตัวเองหรอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์อะไรบ้างนะคะบางทีเขาก็จะมีการสอนว่าอาจจะแบบทำยังไงให้จิตใจสงบลงนะคะทำยังไงให้ไม่ต้องมีความเครียดในเรื่องอื่นๆนะคะ เช่นลดความวิตกกังวลนะคะสำหรับผู้สูงอายุท่านไหนที่อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเยือนแล้วนะคะทำยังไงให้เราปล่อยวางนะคะหรือทำยังไงให้เราป้องกันความเครียดไม่ให้เกิดขึ้นได้นะคะการยอมรับความจริงการอยู่กับหลักความจริงในปัจจุบันนะคะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะคะหรือบางทีค่ะก็ใช้ในเรื่องของการ วางปล่อยวางอุเบกขาการทำ จิตภาวนาสมาธินะคะหรือแม้กระทั่งนำในเรื่องของจิตวิทยาต่างๆนะคะมาช่วยในการที่จะทำให้ผู้สูงอายุสามารถรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตได้นะคะ รวมไปถึงการดูแลสุขภาพทั่วไปค่ะเช่นการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันนะคะก็ผู้สูงอายุก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องช่องปากและฟันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะมีบางคนอาจจะฟันผุบางคนอาจจะเหงือกอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิธีการดูแลระบบช่องปากภายในเป็นยังไงนะคะอาหารที่ควรบริโภคเพื่อสุขภาพช่องปากนะสุขนิสัยของการแปรงฟันการทำยังไงให้คือ ช่องปากหรือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะคือจะทำให้เราทานอาหารได้มากหรือน้อยนะคะได้คุณประโยชน์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องใส่ใจเหมือนกันนะคะ บทวิชาต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะคือสภาพแวดล้อมเขาก็จะสอนเลยนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยควรจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะคะเวลาที่เราอยู่ที่บ้านเราควรจะจัดห้องนอนเรายังไงให้โล่งโปร่งสะอาดนะคะกำจัดฝุ่นยังไงการจัดห้องจัดยังไงไม่ให้อันตรายนะคะไม่ควรจะมีของใช้วางไว้บนพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งการจัดห้องน้ำนะคะจะต้องดูแลยังไงหรือแม้กระทั่งการหาราวจับพยุงตัวนะคะการใช้ห้องน้ำที่เหมาะสมนะคะพื้นผิวสัมผัสต่างๆประตู บ้านนะคะประตูห้องลูกบิดต้องทำยังไงหรือการปรับปรุงขั้นบันไดในกรณีที่บ้านไหนมีต้องขึ้นลงผู้สูงอายุต้องขึ้นลงบันได หรือแม้กระทั่งในเรื่องของสัญญาณเตือนภัยต่างๆนะคะอันนี้ก็หมายถึงว่าเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะคะที่เราอยู่อาศัยอยู่ว่าทำยังไงที่จะเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ ต่อไปเนี่ยหมวดวัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาอันนี้ก็สนุกค่ะก็คือเขาก็จะนำหลักศาสนามาสอนในชีวิตประจำวันนะคะหรืออาจจะนำในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะคะการนำภูมิปัญญาต่างๆมาใช้นะคะเช่นการถ่ายทอด ภูมิปัญญาจาก คนกลุ่มหนึ่งไปยังอีกคนกลุ่มหนึ่งนะคะหรือแม้กระทั่งการทำสมาธิเพื่อการบำบัดร่างกายและจิตใจอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะกิจกรรมนันทนาการค่ะเขาก็มีอย่างเช่นกิจกรรมเข้าจังหวะ การร้องเพลงนะคะการเล่นดนตรีจะเป็นดนตรีไทยดนตรีสากลก็คือได้หมดนะคะ แม้กระทั่งบางคนค่ะบางที่นะคะก็สอนในเรื่องของการ นวดแผนไทยนะคะก็มาถ่ายทอดวิชาการนวดแผนไทยเป็นก็คือสามารถที่จะนวดให้ คนอื่นได้หรือแม้กระทั่งนวดตัวเองก็ได้นะคะหรือการทำธรรมชาติบำบัดนะคะ แล้วก็จะมีการอย่างที่บอกค่ะมีการฝึกอาชีพนะคะมีการสอนในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะบางทีผู้สูงอายุก็ ดูว่าเรามีรายรับได้จากรัฐบาลส่งมาให้เป็นเบี้ยยังชีพเรามีรายจ่ายเพียงพอกับรายได้ไหมเราจะออมเงินยังไงหรือเราจะอยู่ยังไงแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราจะควรจะต้องปลูกพืชผักสวนครัวนะ ที่จะเอามาทานนะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะสังคมก็อาจจะมีสอนในเรื่องของการเป็นจิตอาสานะคะการช่วยเหลือชุมชนการเป็นอสม.นะคะหรือการ อย่างเช่นการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการสื่อสารอันนี้ก็เพิ่มทักษะนะคะเพิ่มทักษะต่างๆในหลายๆด้านรวมถึงสอนในเรื่องของการใช้ยานะคะอันนี้ก็สำคัญว่าผู้สูงอายุ ต้องทานยายังไงเก็บยายังไงนะคะดูว่ายาไหนหมดอายุไม่หมดอายุยังไงนะคะ เอาละค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หลักสูตรต่างๆนะคะที่ผู้สูงอายุจะได้เรียนนะคะเรียนผู้สูงอายุ ที่ทำอยู่ทั่วประเทศเนี่ยนะคะเขาก็ มีโรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบอยู่บ้างเหมือนกันนะคะอย่างโรงเรียนหนึ่งก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบล หัวงมนะคะอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะโรงเรียนผู้สูงอายุที่นี่เนี่ยเขาก็ได้รับคัดเลือกนะคะเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุต้นแบบเขามีหลักในการ ทำงานก็คือว่าเขาบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ย ต้องการให้ผู้สูงอายุแก่อย่างสง่า ชราอย่างมีคุณภาพนะคะอันนี้ก็เหมือนกับเป็นสโลแกนของเขาอะนะคะเขาบอกว่าเขาต้องการให้ผู้สูงอายุที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะสร้างประโยชน์ได้ทั้งต่อตัวเองครอบครัวแล้วก็ชุมชนหรือสังคมนะคะ แล้วก็ไม่เป็นภาระแก่ครอบครัวและชุมชนนะคะ ต้องการให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกหลานแล้วก็กลุ่มคนต่างๆในสังคมนะคะ โรงเรียนนี้ค่ะเขาเปิดดำเนินงานมาแล้วนะคะเปิดสอนมาแล้วเนี่ย ประมาณ7ปีนะคะ แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยจำนวนมากกว่า300คนนะคะที่เข้าไปเรียนที่นั่น หลักสูตรการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะเขา ทำเหมือนแบบเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะคะเขามีทั้งหมด เป็นปีนะคะก็เขาก็เรียกว่าปีที่1เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรชั้นต้นนะคะหลักสูตรชั้นต้นเขาก็จะเน้นในเรื่องของการปรับพื้นฐานเรื่องบุคลิกภาพความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ระเบียบวินัยต่างๆนะคะพอจบปีที่1ขึ้นปีที่2เขาก็จะเรียกว่าหลักสูตรชั้นกลางนะคะเขาก็จะลงรายละเอียดลึกๆนะคะในแต่ละรายวิชามากขึ้นนะคะ แล้วก็พอเป็นหลักสูตรชั้นสูงเนี่ยพอขึ้นปี3นะคะก็จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะถ่ายทอดทักษะต่างๆแล้วก็มีการเปิดให้เป็นจิตอาสานะคะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือ คนอื่นๆในชุมชนนะคะทีนี้ พอขึ้นปี4ถึงปี7เนี่ยค่ะก็เป็นการเรียนในลักษณะของการวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะคือลึกซึ้งไปเรื่อยๆนะคะโรงเรียนนี้ค่ะเขาเปิด สอนนะคะทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ เขาก็จะแบ่งออกเป็นภาคเช้าภาคบ่ายนะคะภาคเช้าก็จะเน้นในเรื่องของพวกกลุ่มสาระวิชาเช่นพุทธศาสนาการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุนะคะสังคมวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น นะคะหรือแม้กระทั่งกฎหมายเบื้องต้นหรือสอนภาษานะคะเพื่อใช้ในการสื่อสารทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนตอนบ่ายก็จะเป็นลักษณะของการเปิดให้เรียนรู้ตาม อัธยาศัยนะคะก็คือใครอยากจะเลือกเรียนในเรื่องของ รำวงดนตรีนะคะหรือแม้กระทั่งงานศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะคะงานฝีมือต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายสาขาวิชาให้เลือกนะคะ จริงๆแล้วค่ะใน การตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์คนในชุมชนเหมือนกันนะคะผู้สูงอายุในชุมชนเนี่ยจากปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนของผู้สูงอายุเช่นผู้สูงอายุในชุมชนบางกลุ่มก็จะมีความเครียดนะคะมีโรคซึมเศร้านะคะอาจจะเป็นเพราะว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังนะคะลูกหลานก็อาจจะต้องเข้าเมืองมาทำงานนะคะขาดการดูแลเอาใจใส่นะคะหรือแม้กระทั่งปัญหาเศรษฐกิจนะคะ พวกนี้แหละค่ะก็จะเป็นหนึ่งในโจทย์ที่เอาไปใช้ในการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ทีนี้เรามาดูเจาะลึกกันนิดนึงนะคะว่าตัวอย่างกิจกรรมที่สอนในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะอย่างกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ ร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมเนี่ยนะคะเขาก็ มีกิจกรรมที่ ประยุกต์ใช้ในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะเข้ามาอย่างเช่นสมมติการออกกำลังกายอะค่ะคือเขาก็จะไม่เป็นการออกกำลังกายทั่วไปเช่นวิ่ง เดินเร็วหรือว่าออกกำลังกายตามท่าทางเขาก็จะเอาพวกกิจกรรมพื้นบ้านเช่นรำวงพื้นบ้านรำไม้พอง รำจี้กงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาใช้ในการประยุกต์ใช้ในการที่จะดึงดูดให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังนะคะหรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพร่างกายต่างๆการดูแลสภาพช่องปากการดูแลความสะอาดเนี่ยค่ะเขาก็จะมี วิทยากรรับเชิญนะคะมาให้ข้อมูลให้ความรู้หรือแม้กระทั่งอาจจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาสมุนไพรพื้นบ้านนะคะที่อาจจะปลูกกันอยู่รอบๆรั้วอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวไหนที่ทานได้ตัวไหนที่เอามาเป็นยาได้นะคะ หรือตัวไหนที่ทานแล้วมีอันตรายอย่าทานมากเกินไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเอา พวกสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยมาให้ความรู้ให้กับผู้สูงอายุด้วยนะคะ กิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะก็พวกเกี่ยวกับความรู้ทางด้าน เทคโนโลยีต่างๆนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ย ก็มีทักษะยังคงมีทักษะในการใช้อุปกรณ์การสื่อสารเช่นคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเขาก็จะสอนให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้จักใช้โปรแกรมพื้นฐานต่างๆนะคะที่เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับ อย่างเมื่อกี้ที่บอกคือพื้นฐานในเรื่องของกฎหมายเบื้องต้นเรื่องนี้สำคัญนะคะเพราะว่าบางทีผู้สูงอายุเองเนี่ยก็อาจจะรู้ไม่เท่าทันในเรื่องของกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องการซื้อขายที่ดินการซื้อขายบ้านหรือแม้กระทั่งการ ให้ยืมเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผู้สูงอายุหลายๆคนก็อาจจะถูกโกงในเรื่องของข้อกฎหมายการซื้อขายอะไรเงี้ยก็จะให้ความรู้เป็นเบื้องต้นให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้จักวิธีการระมัดระวังตัวที่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายหรือแม้กระทั่งสิทธิสวัสดิการต่างๆที่ผู้สูงอายุควรจะได้นะตามกฎหมายเนี่ยที่รัฐให้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้ความรู้ผู้สูงอายุด้วยบางคนไม่รู้เลยค่ะว่าเขาได้สิทธิในการที่จะได้ เงินชดเชยเงินบำเหน็จบำนาญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะหรือแม้กระทั่งค่ะการให้ความรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะคะอย่างเช่นบางครั้งก็จะมีการพาไปทัศนศึกษานอกสถานที่นะคะอันนี้ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุได้เปิดหูเปิดตาด้วยนะคะในส่วนของสังคม หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของผู้สูงอายุกับสังคมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบทเรียนที่นำมาใช้ในการสอนนะคะคืออย่างเช่น ในบางวิชาเนี่ยก็จะมีให้การทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้สูงอายุแล้วก็เยาวชนในสังคมในหมู่บ้านนะคะเช่น อุ้ยสอนหลานนะคะคือผู้สูงอายุได้มีโอกาสได้จะสอนเยาวชนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะจากประสบการณ์ที่เขามีนะคะหรือแม้กระทั่งการจัดเวทีพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่าง ผู้สูงอายุด้วยกันเองนะคะหรือแม้กระทั่งการที่จัดกิจกรรมให้ผู้สูงอายุเนี่ยไปเยี่ยมผู้สูงอายุด้วยกันที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านหรือผู้ป่วยติดเตียงนะคะอันนี้ก็ช่วยได้เยอะก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งนักเรียนนะคะที่ไปเรียนแล้วก็ทั้งผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่ติดบ้านนะคะก็จะมีการ มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันได้ร่วมกัน ช่วยเหลือกันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยู่ในหนึ่งในบทเรียนหรือในหลักสูตรนะคะนอกจากนั้นก็มีการบำเพ็ญประโยชน์ค่ะมีจิตอาสามีการทำกิจกรรมอื่นๆเพื่อสังคม คือสิ่งเหล่านี้แหละผู้สูงอายุที่เข้าโรงเรียนเนี่ยนะคะเขาก็จะได้ประสบการณ์นะคะได้เพื่อนนะคะได้ความรู้สึกที่ดีแล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่านะคะในการที่จะช่วยเหลือสังคมได้ด้วยนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เขาบอกว่าผู้สูงอายุส่วนหนึ่งเลยนะคะที่เข้าไปเรียน ในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ย ก็ไม่ใช่ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะบางคนก็อาจจะมีโรคประจำตัวนะคะเขาก็มีการสำรวจมาเหมือนกันว่าผู้สูงอายุที่เข้าเรียนในโรงเรียนเนี่ยบางคนมีปัญหาเรื่อง โรคเรื้อรังนะคะเช่นเบาหวานความดันนะคะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจหรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้า คือพอเขาเข้ามา ในโรงเรียนพวกนี้ปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพกายและสุขภาพใจเนี่ยก็มีการ พูดคุยกันนะคะหรือมีการแลกเปลี่ยนกันนะคะมีการ ให้ข้อมูลความรู้จากวิทยากรนะคะที่มีความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเรายังไงนะคะอันนี้เป็นประโยชน์มากๆที่ผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะได้รับความรู้ในการดูแลตัวเองนะคะในการดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีมากขึ้นด้วยนะคะคือถ้าเกิดอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เข้ามาเรียนเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราป่วยเป็นเบาหวานเราป่วยเป็นความดันเราเป็นโรคไตเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบางทีลูกหลานก็อาจจะไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่แต่ว่าพอผู้สูงอายุได้เข้ามาในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็จะได้ความรู้กลับไปในการที่จะนำไปปรับใช้ในการดูแลตัวเองด้วยนะคะ โรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยค่ะนอกจากเปิดสอนปกติแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็จะมีการวัดผลความสำเร็จของการสอนด้วยนะคะวัดจากอะไรวัดจากสิ่งที่เขาสำรวจจากผู้สูงอายุที่ เข้ามาเรียนเนี่ยจากวันเริ่มต้นวันแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ยกับวันสุดท้ายหรือว่าพอจบหลักสูตรไปแล้วเนี่ยค่ะ เขาต้องมีการประเมินว่าผู้สูงอายุได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการที่จะมาเข้าโรงเรียนนี้นะคะคือผลการประเมินเนี่ยเขาบอกว่าการประเมินผลเขาจะดูความสำเร็จอยู่ที่อันที่หนึ่งคือ ผู้สูงอายุ จะต้องมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าใครที่มีโรคเรื้อรังต่างๆก็จะต้องรู้จักวิธีการดูแล ตัวเองนะคะให้อยู่กับโรคได้หรือแม้กระทั่งบางคนรู้วิธีการออกกำลังกายต่างๆที่จะทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีขึ้นนะคะอันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองคือผู้สูงอายุ ที่เข้ามาอาจจะ เขียนหนังสือไม่ได้นะคะเขียนชื่อตัวเองไม่ได้อันนี้อาจจะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุที่อยู่ต่างจังหวัดที่อาจจะแบบช่วงที่ มีชีวิตทำงานอยู่เนี่ยก็ ไม่ได้มีโอกาสที่จะเรียนหนังสือนะคะแต่พอตอนนี้ว่างงานแล้วเนี่ย ก็อยากจะกลับมาเรียนหนังสือใหม่นะคะอันนี้ก็ที่โรงเรียนเขาก็มีการสอนให้ผู้สูงอายุคนไหนที่ยังเขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะเขียนและอ่านหนังสือได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความสำเร็จเหมือนกันนะคะ ผู้สูงอายุอันที่สามค่ะผู้สูงอายุจะมีควรจะต้องมีทักษะในการใช้ชีวิตให้ปลอดภัยมากขึ้นเช่นรู้จักวิธีการป้องกันตัวเองเวลาที่ เดินทาง ใช้รถใช้ถนนต้องรู้จักการสวมหมวกกันน็อกเพราะอย่างที่เคยบอกค่ะผู้สูงอายุเนี่ยไม่ค่อยจะสวมหมวกกันน็อกเวลาขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แถวแถวบ้านอันนี้เป็นอันตรายที่ทำให้ผู้สูงอายุเสียชีวิตหรือประสบอุบัติเหตุแล้วพิการก็มีเยอะนะคะ เรื่องต่อไปที่เขาวัดก็คือว่าผู้สูงอายุที่มาเข้าเรียนเนี่ยค่ะจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นมีความกระตือรือร้นในการ ที่จะมีชีวิตอยู่มากขึ้นนะคะมีความกระตือรือร้นในการที่จะเข้าร่วมงานสังคม เข้าร่วมงานกับชุมชนนะคะแล้วก็ อาจจะแบบคนไหนที่เคยมีนิสัยขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะควบคุมอารมณ์ควบคุมสติตัวเองได้มากขึ้นนะคะมีระเบียบวินัยมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ผู้สูงอายุเนี่ยมีความสุขนะคะในการใช้ชีวิต ในครอบครัวนะคะมีความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นมีความสัมพันธ์กับลูกหลานดีขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนในสังคมในชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะที่ผู้สูงอายุที่มีโอกาสที่จะ เข้าเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุหรือถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะที่ในชุมชนเนี่ยค่ะมีการเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ลองไปเข้าร่วมกิจกรรมดูนะคะมันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะแทนที่ เราเกษียณ อายุแล้วนะคะนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะคะอันนี้การไปโรงเรียนผู้สูงอายุก็จะได้สังคมได้ความรู้นะคะได้ความสนุกสนานมีเพื่อนใหม่ๆนะคะก็สำหรับวันนี้ค่ะรายการก็หมดลงอีกเวลาลงอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก่อยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ